สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ในเวลาสี่ทุ่มเอ่อเศษๆนะครับ วันนี้ผมมีเมนูที่จะมาแนะนำนะครับ ใน Samsung a ศูนย์ หก Samsung Galaxy a ศูนย์ หก นะครับผม ซึ่ง ตัวนี้จะมีระบบความปลอดภัย Auto Blocker นะครับ ป้องกันการโจรกรรมข้อมูลทางมือถือนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องการ <coughs> ปรับ dpi นะครับสำหรับการเล่นเกมหรือ เพื่อเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เขาก็ดูจากคุณใช้งานนั่นแหละครับ มันจะเก็บข้อมูลส่งไปทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าคุณใช้งานเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วเขาก็จะปรับปรุงแก้ไขผลิตภัณฑ์ส่งมา หรือใครจะไปปรับ dpi เล่นเกม เพื่อให้มุมมองกว้างขึ้นนะครับผม หรือมุมมองแคบลงนะครับ เกมจะลื่นไหลขึ้นอยู่กับการปรับตรงนี้ด้วยนะครับผม ว่าแล้วก็ไปเลยนะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วไปทางข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แล้วมองหาหมายเลขรุ่นนะครับผม แล้วไปย้ำนะครับ กดย้ำหลาย ๆ ครั้ง เปิดแล้วเปิดโหมดผู้พัฒนาแล้วมันจะขึ้นมาแถบเมนูสีดำๆนะครับ ทีนี้เราก็ออกมามาลองดูว่ามีเมนูนักพัฒนาไหมนะครับผม นี่ไงครับขึ้นมาแล้วทางเลือกของผู้พัฒนานะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลื่อนหาความกว้างนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เลื่อนหาความกว้างนะครับ นี่ไงครับผมความกว้างต่ำสุดตรงนี้นะครับ ค่า default ของ dpi จะให้มา สามแปดสี่ นะครับผม เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราลองไปเปลี่ยนหมายเลขตรงนี้ดูนะครับผมขึ้นอยู่กันเปลี่ยนหมายเลขตรงนี้นะครับผม สาวของเก่าสามแปดสี่นะครับผม ลองเปลี่ยนเป็น สองห้าศูนย์สิครับเออไม่ใช่ ลองดูก่อนก็ได้นะครับผม สองแปดสี่ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนหมายเลขได้นะครับผม ลองเปลี่ยนเป็นแปดหกศูนย์ดูนะครับผม นะครับ นี่ยังไงครับผม จอจะกว้างขึ้นนะครับ จอจะกว้างขึ้นนะครับผม ตรงนี้สามารถเปลี่ยน ให้เล็กให้โตให้กว้างยังไงก็ได้นะครับผม ขึ้นอยู่กับผู้ที่เล่นเกมใน Samsung galaxy a ศูนย์หก นะครับผม <coughs> ลองไปดูนะครับผมเมนูอื่นๆ ลองดูเป็นเซตค่าเริ่มต้นนะครับ เอ่อ ตัวเล็กจัดเลย แสดงว่าเล่นเกมได้กว้างนะครับผม นี่ไงครับ ความกว้างหาเกือบไม่เห็น แปดหกหก นะครับผมที่ผมปรับไปนะครับผม ทีนี้เราลงมาปรับลงค่าเดิมมาตรฐานค่าเดิม สามแปดหก นะครับผม แล้วกดตกลงนะครับ นี่นะครับผมจะกลับมาที่เดิมนะครับ ความ ใหญ่ความโตของ เอ่อตัวอักษร หรือ การแสดงผลทางกราฟิกซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์กราฟิกนะครับ จะมาที่ค่ามาตรฐาน นะครับ นะครับ ก็การปรับ dpi ตรงนี้ ขั้นสรุปนะครับ ก็ไปที่ เอ่อ เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วไปเลือกที่ หมายเลขบิลนะครับผม แต่แต่ละโทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ย จะเขียนไม่เหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับตัวนี้ จะไปทางข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แล้วไปเลือกที่ หมายเลขรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมหมายเลขรุ่น แล้วจากนั้นก็ไปที่โหมดนักพัฒนานะครับ แล้วไปปรับ dpi หาความกว้างความลึกนะครับของ ซอฟต์แวร์กราฟิกนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ สำหรับ Samsung galaxy a ศูนย์ หก นะครับผม จะให้มาเป็น ยู ไอ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง เวอร์ชัน Android สิบสี่ นะครับผม เอานะครับผมก็คงจบแค่นี้นะครับผม ถ้าใคร อยากจะสนับสนุนกด Super Thanks ก็กดได้นะครับผมไม่ว่าอะไรนะครับ แต่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิป ในโทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ นะครับ มาแนะนำทริปเทคนิคดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ